อืม มื้อนี้มานั่งรถรางนะครับ ของถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ครับ อันนี้ก็ นั่งรถรางนะครับ กำลัง ขึ้นไปทางบันไดนะครับ รถราง <laughs> มัน มันลัน <laughs>
มันมันบ่เป็นอันอื่นลาก
สูงครับ สูง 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 <laughs> ถึงแล้ว <laughs> ครับ ทางขึ้นจะมีทั้งรถรางแล้วก็ เอ่อ บันไดนาคนะครับ สามารถขึ้นได้ลงได้นะครับ ทาง พ้นจากบันไดนาคไปก็จะเป็น ขึ้นไปลานพระนะครับ พระใหญ่ ลานพระใหญ่แล้วก็เจดีย์นะครับ ครับ พอขึ้นมาถึงนะครับ <coughs> ขึ้นบันไดไปอีกนิดนึง มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ประธานนะครับ องค์ใหญ่ สวยงามนะครับผม <coughs> ครับ สักการะทำบุญนะครับ เที่ยวกาญรอบนี้ครับ เข้าวัดก่อนนะครับ ทริปแรกเข้าวัดเลยครับ ครับ บรรยากาศข้างบนนะ ลมดีครับ ลมดี เย็นๆนะครับ เมืองแม่น้ำ แล้วก็เจดีย์นะครับ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ข้างบนก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อัญเชิญมาจากอินเดีย นะครับ เป็น ทางขึ้นของบันไดนะครับ เจดีย์เก้าชั้นนะครับ ครับ เล่นหอเพื่อนครับวันนี้ ครับซึ่งแต่ละชั้นนะครับแต่ละชั้นมันก็สิ มีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐาน รอบๆนะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ ครับ ชั้นที่เก้านะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับผม เป็นที่ ประดิษฐานนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวกลับพักก่อนนะครับผม เวลา สวยงาม จะมีแม่น้ำ จะจะชั้นที่เก้า งามไปข้างล่าง ทิวทัศน์โดยรอบนะ อันนี้จะเป็น แม่น้ำ นะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศดีร่มรื่น มื้อนี้มาเที่ยวบ่มีเฮ็ดคลิปให้กับเขา บ่ได้ตะพึดตะพือลงกับเขาเลยมื้อนี้ ครับผม เบิ่งทิวทัศน์โดยรอบนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะครับ วิวสวยงามนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ข้างล่างก็เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา ครับ ตอนนี้เราก็สิลงไปเบิ่งครับเลี้ยวซ้ายครับลงไปถ้ำเสือนะครับ เดิน ครับลงมาถึงแล้วนะครับถ้ำเสือนะครับผม ที่เป็นเห็นสวยนะครับเป็นถ้ำที่สวยงาม อันนี้ทางเข้า ทางเข้าถ้ำนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับที่เพิ่นเอามาแปะๆไว้นะข้างในครับ อยู่ข้างในนะฮะ ครับสวยงามนะครับผม มีทางแบ่งออกไปสองชั้นนะครับ อืม ครับ มีห้องพระนะครับ เราจะเสียงบ่ชัดเสียงดังบ่ได้นะครับ สวยงามนะครับผม จะมีห้องน้อยๆอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้อง นะครับ จากถ้ำด้านล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนเนาะ ก็จะเป็นห้องครับ ห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องพระ ครับ เป็น ปู่ฤาษีนะครับ จะมีผนังข้างข้างบนก็ เป็นผนังปิดนะครับ เป็นฉาบปิดไว้ ครับผม ก็ได้ดอกไม้นะครับ เพิ่นให้บูชาตามกำลังศรัทธานะครับ อ่า ไหว้สังขารหลวงพ่อชื่นนะครับ ส สรีระท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น ภาพสด นะครับ จากกล้อง วิดีโอนะครับ กล้องวงจรปิดนะกล้องวิดีโอว่าซั่น <laughs> นะครับ เพิ่นก็สิอยู่ข้างบนนะครับ ครับผม เป็นจั่งใดนะครับ มาเที่ยวนำกัน สถานที่แรกนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า ขอบคุณครับ